รถตัวสูง Highlander นะครับย้ายแหนบเสร็จปุ๊บนะครับทำเป็นช่วงล่างตัน7เลย นะตัน7มีอะไรบ้างนะครับตัน7ก็คือลักษณะการใช้โช้คคู่เดียวนะครับในการแข่งขันหลังถนนหรือว่ารถบ้านก็ดีนะครับใช้งานได้ปกติและนิ่มดีกว่านะครับ ไฮแลนเดอร์ตัวสูงแหนบอยู่ด้านบนนะครับแหนบตัวนี้อยู่ด้านบนนะฮะ จัดการอยู่ลงมาไว้ข้างล่างและจัดการย้ายตำแหน่งรูยึดหูแหนบทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะทำเป็นช่วงล่าง หลังถนนหรือว่ารถแข่งตัน7นะครับใช้เป็นโช้คตั้งนะครับเป็นโช้คแป้นโช้คตั้งใช้โช้ค ตัว ไม่แพงมากนะครับเป็นออโต้พัทนะครับคู่ละ 2,500 บาทนะครับส่วนด้านหน้านะครับทำเป็น ช่วงล่างตัน7นะครับช่วงล่างตัน7ที่ร้านเราถนัดนะครับก็ทำเป็นช่วงล่างตัน7รูปลักษณ์เดิมนะครับสำหรับรถคันนี้ก็เป็นตัวสูงนะครับตัวสูง เดิมทีใช้ยาง 265 60 นะครับตอนนี้ใช้กลับมาใช้เป็น ยาง 26535 แล้วก็ยางหลัง 315 30 18 นะครับบอดี้ ค่อนข้างที่จะหมอบนะครับทรงสวยงามแล้วก็ทำเป็นโช้คตั้งนะครับ เน้นสรีระในการออกตัวนะครับให้ออกตัวนิ่งนะครับและบรรทุกได้ด้วยนะครับ กึ่งใช้งานกึ่งซิ่งแล้วก็กึ่ง หลังถนนนะ